สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อ่าวันนี้ลูกค้านำรีโว่นะมาแปลงใส่กระบะทาทานะครับ แล้วก็ เก็บทำสีนะฮะก็คือทำ ตามนี้เลยครับ ลูกค้าซื้อแต่หัวกับ คัสซีมานะฮะ ก็มาเก็บ กระบะทาทานี่เป็นมือสองนะฮะ มาเก็บสีใหม่ฮะแล้วก็แปลงใส่กระบะใหม่ นี่ลูกค้าได้ซื้อไว้นานแล้วนะฮะเก็บไว้ ค่อนข้างจะนานอยู่ลูกนี้ นี่แปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ท่านใดสนสนใจที่จะซ่อมรถทาทานะฮะเชิญติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะ โอเคครับ